พูดถึงหนังไทยเรื่องหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
หนังไทยเรื่องนี้มีชื่อว่า สิบหกห้าว สิบเก้า เดือด
เออ
หนังเรื่องนี้นะมีดาราหน้าใหม่ อนาคตไกลอยู่หลายคนทีเดียว
ใช่
ก็มีน้องคนหนึ่ง หมายถึงดาราหน้าใหม่นะ
ที่เล่นหนังเรื่องนี้ อืม
ที่บอกว่ามีหลายคนมีน้องอยู่คนหนึ่งก็คือน้องอ๊อฟ
ค่ะ น้องอ๊อฟนะคะ หรือน้องธนกฤษค่ะ วุฒิโรธงค่ะ อืม
น้องธุรกิจเนี่ยก็บ้านอยู่แถวๆลำพูนนี่แหละ
ใช่
ก็เป็นดาราหน้าใหม่ อนาคตไกล อ๊อฟเนี่ยในจังหวะที่จะมีการฉายหนังเรื่องนี้รอบพิเศษ
ที่ตัวเองแสดงด้วยนะ
ที่ตัวเองแสดงนะที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
อ๊อฟก็ขี่จยยจากลำพูนไปที่
เชียงใหม่มาเปิดตัวหนังไง
เชียงใหม่เพื่อที่จะไปเปิดตัวหนังรอบพิเศษไอ้เรื่องนี้ตัวเองแสดงอยู่ด้วย
มาชม ใช่ค่ะ สิบหกห้าว สิบเก้า เดือด อืม
จริงๆแล้วนะอ๊อฟก็ไม่ได้ขับรถหวาดเสียวอะไรหรอก
ใช่แต่โชคร้าย
ปรากฏว่าโชคร้ายไปเจอสาวเมา
ใช่ค่ะ เมาแล้วขับรถยนต์มาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าอย่างจัง
ไปเจอสาวเมา
ค่ะ
ซิ่งเก๋งไปชนท้ายจยยของอ๊อฟ
เนาะรถน้องก็คว่ำลงสิแล้วตัวเองศีรษะไปกระแทกพื้นนี่แหละคือจุดเปลี่ยนเลย
หัวฟาดพื้น
หัวฟาดพื้นเลยอืม
ตอนนี้เป็นมนุษย์ผักติดเตียงเป็นเจ้าชายนิทรา
เดี๋ยวเหตุเกิดนะ ต้องบอกตั้งแต่ สาม เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะ นับไปจนถึงปัจจุบันนี้นี่หลายเดือนแล้วนะคะ การน้องก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปนั่นแหละ อืม
ครับ
นี่คือน้องอ๊อฟค่ะ ภาพบนจอณขณะนี้นะคะ
ทีนี้ทีนี้ภาพบนจอเราหยิบฉวยมาจากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ จี ใช่ไหมคะ
ไอ จี ของบุ๋มปนัดดา
ใช่ค่ะ อินสตาแกรมของคุณบุ๋มปนัดดานะคะ คุณบุ๋มปนัดดาก็คือเหมือนคนที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้สังคมได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของน้องอ๊อฟค่ะ อืม
เราพูดถึงอ๊อฟก็เพราะว่าใน ไอ จี ของบุ๋มปนัดดาเขาพูดถึงดาราหน้าใหม่คนนี้
ใช่ค่ะ น้องอ๊อฟค่ะ
ภาพบนจอณขณะนี้ภาพของน้องอ๊อฟก็หยิบฉวยมาจาก ทวิตเตอร์ของ
ไอ จี ค่ะ
เออโทษโทษโทษไอ
อินสตาแกรม
จี ของของของบุ๋ม
คุณบุ๋มปนัดดาค่ะ
ไปดูภาพที่สองก็แล้วกันไปดูภาพที่สองภาพนี้เป็นโปสเตอร์โปรโมทหนัง
ใช่ค่ะ
สิบหกห้าว สิบเก้า เดือดที่อ๊อฟร่วมแสดงด้วย
ค่ะ
อนาคตไกลทีเดียว
ใช่ค่ะ
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามเมษายนที่ผ่านมา
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้นะคะ
ไปดู
นั่นคือ สาม เมษามาดูว่าณวันนี้น้องเขาเป็นยังไง
ไปดูสภาพวันนี้ของอ๊อฟสิครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวเบลอหน้านะ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าชายนิทราเป็นมนุษย์ผัก
ใช่ค่ะ ต้องนอนป่วยติดเตียงพูดง่ายๆอ่ะ
เป็นคนติดเตียงเป็นคนติดเตียง
อืม
เพราะว่าหัวฟาดพื้น
ใช่ค่ะ
ไปดูอีกภาพหนึ่ง ไปดูอีกภาพหนึ่งบุ๋ม ถ้าอยากเห็นชัดๆไม่มีการเบลอต้องไปดูใน
ไปดูไอ
ไอ จี ของบุ๋มปนัดดา
ใช่ ถ้าพูดถึงศีรษะมันยุบไปเลยอ่ะ พูดตรงๆเลยนะเพราะว่ามันกระแทก
ขออนุญาตเบลอหนักสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วผมตกใจเพราะว่าส่วนสมองเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่งอะ
จริง มันยุบอ่ะ มันยุบลงไปเลยอ่ะ ถ้าพูดถึงอ่ะ ส่วนหัวมันยุบลงไปเลยน่าตกใจนะ
ตรงกะโหลก กะโหลกตำแหน่งสมองเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะ
ค่ะ น่าตกใจนะ
โอ้โห
เหตุเกิดตั้งแต่ สาม เมษายนนะคะ จนตอนนี้ก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้ว
บุ๋มเอาเรื่องของอ๊อฟ
อืม
มาโพสต์ใน ไอ จี ของบุ๋ม ก็เพราะมีที่มาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็คือข้อความที่บุ๋ม ได้บรรยายนะ
ใช่ค่ะเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวตรงกันนะคะคุณบุ๋มปนัดดานะคะแฮชแท็กใจไม่ถึงอย่าเลื่อนดูวันหนึ่งบุ๋มได้รับสายจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ของน้องน้องอ๊อฟธนกิจวุฒิโรธงน้องได้รับอุบัติเหตุจากผู้หญิงที่เมาแล้วขับจนถึงตอนนี้ก็ไม่รับผิดชอบอะไรบอกให้ฟ้องมา แต่ตัวเองหมายถึงคนขับรถคันนี้ แต่ตัวเองเพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศโชว์เงินเป็นฟ่อนๆทั้งที่น้องอ๊อฟกำลังจะได้โปรโมทหนังต้องเปลี่ยนไปทั้งชีวิต คุณแม่ผู้หญิงตัวคนเดียวก็ต้องมารับหน้าที่ในการดูแลลูกของตัวเองนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเตียงก็ต้องขอยืมเขามาไหนจะต้องเดินทางมาที่ศาลเพื่อฟ้องร้องเอาผิด ไหนจะมีค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลและค่าจ้างคนดูแลตอนที่คุณแม่ต้องเดินทางมาที่ศาลวันนี้คุณแม่เล่าว่า ได้เจอหน้ากับคนที่ก่อเรื่อง ไม่ทักคุณแม่สักคำคุณแม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปแต่ก็อยากจะสู้เพื่อลูกให้ได้มากที่สุดคุณแม่ไม่ได้ขออะไรมากมายคุณแม่แค่ต้องการสิ่งเหล่านี้ค่ะ
หนึ่ง
เตียง เตียงที่สามารถช่วยปรับระดับและเบาแรงคุณแม่ได้ราคาก็ตกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นเตียงคนป่วยอะที่มันปรับเอนขึ้นเอนลงเวลาจะให้อาหารอะไรต่างๆได้นะคะสองค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาต่อสู้เพื่อลูกและค่าจ้างคนมาดูแลลูกตอนที่คุณแม่ต้องมาที่ศาลหรือทำเอกสารต่างๆทุกๆท่านสามารถช่วยเหลือตามเบอร์บัญชีที่บุ๋มแนบได้เลยนะคะ
ย้ำนิดหนึ่งนะเหตุเกิดย้ำนิดหนึ่งนะเหตุเกิดสามเมษายนสองพันห้าร้อย
อืม
หกสิบห้า
ค่ะ
ต้นปีนี้นะ
ปีนี้เองค่ะ
ย่อหน้าสุดท้าย เนี่ยไฮไลท์อยู่ที่ย่อหน้าสุดท้าย
ใช่แล้วฟังดีๆที่อยากให้ทุกคนได้ช่วยเหลือน้องไม่ใช่เพราะน้องเป็นดาราแต่เพราะน้องคือเหยื่อ แต่เพราะน้องคือเหยื่อของคนที่ไม่รับผิดชอบและความล่าช้าของกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ความล่าช้าของกระบวนการทางกฎหมายมันก็คือความไม่ยุติธรรม
ไม่ใช่ใช่ความอยุติธรรมนั่นเอง
ความยุติธรรมที่มันมาช้า
มันก็คือความอยุติธรรม
มันก็คือความไม่ยุติธรรม
ใช่ค่ะ
ความล่าช้าของกระบวนการทางกฎหมาย เออ
เศร้าใจนะพอฟังได้เห็นเรื่องราวแบบนี้นะคะมันก็น่าเศร้าทีเดียวนะคะ
แม่ของออฟบอกว่าสาวเมาที่ทำให้ออฟเป็นอย่างนี้ บอกกับคุณแม่ว่า
ไปฟ้องเอา
ให้ฟ้องมา
อืม
ให้ฟ้องมา
ใช่ไปฟ้องมา
ให้ฟ้องมา
อืม
ล่าสุดเจอหน้าไม่ทัก ไม่แสดงอาการสลดกับคุณแม่ของออฟ สักคำที่แสดงอาการสลดไม่มีเลย
อืม
ขณะนี้ภาระก็คือจะดูแลอ๊อฟซึ่งติดเตียงอย่างไร
อืม
อย่างที่สอง คุณแม่ก็ยังต้องบริหารจัดการเพื่อที่จะไปต่อสู้คดีเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกตัวเอง
ใช่ แล้วเป็นคุณแม่ตัวคนเดียว อันนี้ถือว่าเป็นภาระหนักอึ้งนะคะ ในการดูแลลูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ อ่ะ
อืม
ใครสนใจอยากจะช่วยเหลือน้องนะคะ ช่วยเหลือคุณแม่นะคะ
ไปดูใน
ก็ไปดูใน
ไอจีของบุ๋มปนัดดาก็แล้วกันแต่จริงๆประเด็นนะบุ๋มพูดถูก
ไอจี ของคุณบุ๋ม ใช่ค่ะ อืม
เรื่องนี้ไม่ใช่เพราะอ๊อฟไม่เป็นดารา
ใช่ แต่เป็นเพราะน้องเป็นเหยื่อ และที่สำคัญขีดเส้นใต้เลยนะ เป็นเหยื่อของคนที่ไม่รับผิดชอบ แล้วก็ฝากไปด้วยว่าความล่าช้าของกระบวนการทางกฎหมายนั่นแหละ จะช่วยน้องอย่างใดได้ แล้วก็ช่วยทำหน้าที่ตรงนี้ให้แล้วกันนะคะ คุณแม่คะ
ทีมหมายจับลุงศักดิ์นะ
อืม
คดีขี้หมา
ยกทีม ยกทีม ยกทีม
คดีขี้หมาแค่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 เบิร์ดกะโหลกสั่งสอน เหตุเกิดสิบเก้าตุลา หลังจากนั้น
หก หกสี่นะ ปีที่แล้วนะ
หลังจากนั้นกลมๆหลังจากนั้นแค่เดือนเดียว
ยี่สิบสองพฤศจิกา หกสี่
ออกหมายจับเลย
เออ แล้วก็ผ่านมาไม่ทำอะไรนะ แต่นี่ยกทีมนะ ทั้งทั้งที่ลุงศักดิ์แกก็บอกเลยนะ แกไม่หนี
หนึ่งปีผ่านไป กองปราบ <coughs> กองปราบแห่งประเทศไทยถึงขนาด <coughs> ถึงขนาดยกทีมมาจับมาอุ้ม ลุงศักดิ์ที่ตึกมาลีนนท์
อืม
จะทำอย่างไรให้กระบวนการทางกฎหมายในเคสอย่างกรณีของน้องอ๊อฟเนี่ยมันชัดเจนอย่างเนี้ย
มันเร็วอ่ะ มันเร็วอ่ะ
มัน มันมี
มันเร็วบ้างได้ไหม
มันสามารถอำนวยความยุติธรรมได้เร็วกว่านี้
เออ มันเร็วแบบนี้บ้างได้ไหม อยาก อยากให้เร็วบ้างอ่ะ ต้องทำยังไงคะ อืม
และเผลอๆนะ มันจะ เป็นโศกนาฏกรรมมากกว่านี้สมมุติว่า
ค่ะ
คนที่กระทำคนที่ก่อเรื่องมีกระตัง
อืม
สามารถจ้างทนายมือดีๆ
ใช่มาต่อสู้จนชนะได้
มือเก่งๆมาพลิกเกมคดีพลิกเกมกฎหมายจนกระทั่งสามารถที่จะเอาชนะ
ค่ะ
หรือสามารถรับผิดชอบน้อยกว่าที่ควรจะรับผิดชอบอันนั้นก็ยิ่งเศร้าเข้าไปอีก
อย่าให้เกิดถึงจุดนั้นเลยอ่ะ
มันไม่ได้ ชี้วัดกันที่ความถูกความผิดมันมันวัดกันที่ฝีมือทนายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เหรอ
นะ
เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมบ้างก็ดีนะ
เหรอ
เผื่อจะเปลี่ยนใจได้ไง ไม่รู้จะพูดยังไงละ
เหรอ
เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมบ้างก็ดีนะคะ อาจจะเปลี่ยนใจได้นะคะ
เหรอ
อืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้คนที่ทำอะไรไม่ดีเนี่ย จะรับกรรมเนี่ย ชาตินี้หรือชาติไหน
อ๋อ เดี๋ยวนี้บางเรื่องก็กรรมติดจรวดก็มีนะ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องรอดูไง
แต่หลายเรื่องเท่าที่เห็น ไปรอรับกรรมชาติหน้า
ก็บางเรื่องมันพึ่งไม่ได้ นี่ก็พึ่งไง เยียวยาจิตใจสักเล็กน้อยไง ในเมื่อกระบวนการทางกฎหมายมันช้าไง